สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า วันนี้แหววมาอีกแล้วเนาะแหววมาแป๊บแป๊บจ้ะ วันนี้ฝนตกทั้งวันเลย <laughs> ไม่ได้ออกไปไหนเลยจ้ะแหววก็เลยอ่ะทำอ่ะจัดเตรียมอาหารเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวอีกยี่สิบนาทีอ่ะลูกๆแหววก็เลิกโรงเรียนอ่ะ กลับมาถึงบ้านแล้วจ้ะ วันนี้เป็นวันพฤหัสจ้ะ แป๊บเดียวใช่ไหม อย่างที่แหววเคยบอกเนาะทุกๆวันพฤหัสจ้ะแหววจะจัดอ่ะโต๊ะน้ำชาไว้รอลูกๆหลังจากที่เขาเลิกโรงเรียนกลับมาถึงบ้านจ้ะเดี๋ยวมาดูกันว่าแหววทำอาหารอะไรให้ลูกๆในวันพฤหัสนี่เนาะเดี๋ยวยังไงมาช่วยแหววกันเลยจ้ะ แหววจะทำอ่ะแซนด์วิชไข่จ้ะแหววต้มไข่ไว้สองฟองเนาะแล้วแหววก็จะทำแซนด์วิชแตงกวาด้วยจ้ะ เราก็จะมาบดไข่ให้ละเอียดก่อนจ้ะ เสร็จเราก็ใส่มายองเนสลงไปตามที่เราชอบจ้ะว่าเราจะใส่เยอะใส่น้อยก็แล้วแต่เราจ้ะ นี่จ้ะ เราจะเติมพริกไทยหรือว่าเกลือลงไปหน่อยนึงก็ได้ แล้วแต่เราเลยจ้ะ จะใส่เกลือลงไปหน่อยนึง แล้วก็พริกไทยหน่อยนึงจ้ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วจ้ะ แล้วเราก็ไปทา บนขนมปังของเราเลยนะ เสร็จแล้วเราก็เอาไม้มาเสียบเลยจ้ะ นี่จ้ะ เดี๋ยวเรามาทำแซนด์วิชแตงกวากันจ้ะ ใส่มายองเนสลงไป แล้วก็ทาให้ทั่วขนมปังจ้ะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาแตงกวาจ้ะที่เราหั่นไว้เนาะ หั่นแบบไหนก็ได้จ้ะแต่ว่าขอให้หั่นแบบว่าบางๆ น้องเจนต้าชอบกินจ้ะ นี่จ้ะ เป็นชิ้นเล็กๆจ้ะ พอดีคำยังน่ากินเลย เราจะมาจัดผักจ้ะ ใส่ในแก้วนี่จ้ะ มีแครอท มีแตงกวา มีเอ่อซาลารี่จ้ะ ก็จะมีพริกหวานด้วยจ้ะ สีเหลืองนะ ขาดไม่ได้จ้ะ ต้นหอม น้องเจนาต้าน่ะชอบกินต้นหอมมากๆเลย เราก็จะใส่ต้นหอมลงไปด้วย ถ้าเราอยากให้ต้นหอมเป็นใบห่อๆแบบนี้เนาะ เราล้างหอมเสร็จแล้ว แล้วเราก็กรีดใบจ้ะ กรีดใบหอมแล้วเราก็เอาไปแช่ในน้ำเปล่าจ้ะ น้ำเย็นเราอะ เดี๋ยวต้นหอมมันก็จะไอใบไอ้นี่เองจ้ะ ใบยิกงอไปเอง ทำให้เราตกแต่งแก้วจ้ะ สวยจ้ะ เนี่ย น้องเจนาต้าชอบกิน ใช่ฮอทดอกเนาะ แล้วก็ห่อด้วยแผ่นเกี๊ยวจ้ะ ไฟแรงไปจ้ะ สีจะออกเข้มๆหน่อย อ่ะ น้ำเดือดละ เด็กๆเลิกโรงเรียนมาแล้วจ้ะ มาสวัสดีค่ะสิลูก
Yeah, okay.
นี่ลูก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Yeah. How was your school? School was so boring. Like, it felt off. Like something was wrong the whole entire day and I don't know what it was.
หนูมาสวัสดีสิคะลูกมา
Science was cool, I guess. I got to use like the microscope things.
มานี่ลูกสวัสดีค่ะ
Literally nothing happened, but
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ๋อ How your school?
Bad.
อืม I miss you.
Literally
เราจะให้ดูแผ่นเกี๊ยวที่แบบว่าห่อจ้ะ เป็นใส่หมูสับเนาะ ชิ้นเล็กๆจ้ะ ทำเป็นชิ้นเล็กๆ จะได้แบบว่ากินเป็นอ่าคำๆจ้ะ อาหารหรือว่าขนมเนาะที่เราใช้อ่ะ กินคู่กับ น้ำชาจ้ะเราจะทำอะไรที่แบบว่าชิ้นเล็กๆตะมุตะมิ <laughs> กินพอดีคำ เป็นชิ้นที่แบบว่ากินพอดีคำจ้ะ นี่จ้ะทอดเสร็จแล้วจ้ะ ยังน่ากินเลย ยังน่ากินเลยจ้ะ เดี๋ยวจะมาจัดโต๊ะเลยเนาะ เดี๋ยวจะมาต้มน้ำชาก่อนจ้ะ
What kind of sandwiches are they?
ฮะ
What kind of sandwiches did you make?
Uh, egg sandwich and cucumber sandwich.
Mm. Ugh, nasty rain.
It's raining.
No.
เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะ ตอนนี้รอน้องอ่ะเจนาต้าลงมาดื่มน้ำชาด้วยกันจ้ะ ทำง่ายๆจ้ะ เรามีอะไรในตู้เย็นเนาะเราก็เอาออกมาทำจ้ะ นี่เป็นเค้กที่น้องชบาทำจ้ะเมื่อสองวันที่แล้ว เกี๊ยวทอดจ้ะ มีสตรอเบอรี่ แล้วก็มีอ่าสับปะรดเนาะแยมสับปะรดที่แบบทำจ้ะ มีส้ม มีขนมคุกกี้ต่างๆ เราก็จะมีผักสลัดจ้ะ เอาไว้จิ้มกับไอ้น้ำซอสนี่จ้ะ นั่งรอน้องจ้ะ รอน้องไม่ไหวจ้ะ นางรินน้ำชาก่อนเลย เด็กๆเขาชอบดื่มน้ำชากันจ้ะ เสยผมขึ้นดีๆสิลูก ผมปกหนา
Where's the milk?
เอานมให้น้องสิคะลูก เลิกโรงเรียนมานี่เหนื่อยจ้ะ นางก็มานั่งดื่มน้ำชากัน เราจะทำอาทิตย์ละครั้งเนาะ เฉพาะวันพฤหัสจ้ะ เดี๋ยวเด็กๆเขาดื่มน้ำชาเสร็จเรียบร้อยแล้วอ่ะเราก็ต้องไปส่งลูกๆที่โบสถ์จ้ะ เพราะว่าวันพฤหัสเด็กๆเขามีเรียนอ่ะ ศาสนาจ้ะ มาดื่มน้ำชาด้วยกันจ้ะ ไม่เอาที่ลูกอ่ะ Very crispy, right? Mm. Hmm? You want to join with us?
It's Woman History Month. Stay in your place. Stronger than
That's why I eat all the chocolate chip.
Daddy eat it all ice cream.
That's my first bowl.
Mm-mm.
I haven't had any yet.
น้องเจนาต้าชอบกินต้นหอมจ้ะ เอาละ ทำชิ้นเล็กๆจ้ะเพราะว่านางกินอ่ะชิ้นละคำเลยจ้ะ ไปแล้วจ้ะ เขาไปเรียนศาสนาจ้ะ ทุกๆวันพฤหัสเนาะเด็กๆเขาจะมาเรียนศาสนา Love you too sweetheart ทุกๆวันพฤหัสจ้ะเด็กๆเขาจะมาเรียนศาสนากัน เขาไปในอาคารเรียนละ แล้วนั่งรอลูกๆอยู่ในรถจ้ะ เด็กๆเขาเรียนศาสนากันหนึ่งชั่วโมงแบบจะให้ดู เมฆแบบว่าลอยเต็มเลย พายุเข้าจ้ะ แล้วนั่งอยู่ในรถ ตอนแรกก็มืดมามืดมาเราก็มีแดดออกเราก็มืดดิแก อากาศแปรปรวนจ้ะ ขอบคุณทุกๆคนนะจ๊ะที่เป็นกำลังใจให้แหววแล้วก็ครอบครัวแบบมาตลอดคลิปวิดีโอคลิปนี้แหววก็ขอจบเพียงแค่นี้จ้ะไว้เจอกันคลิปต่อไปจ้ะสวัสดีจ้ะเดี๋ยวเราขอตัวไปกินข้าวเย็นก่อนจ้ะวันนี้ขอเป็นฝรั่งหนึ่งวันจ้ะบิลลี่สั่งพิซซ่ามาสามกล่องเลย นี่จ้ะ เดี๋ยวขอตัวไปกินพิซซ่ากับลูกๆก่อนเนาะสวัสดีจ้ะบ๊ายบาย